ฮัลโหล
อ่านี่เหรอไหนอะ
รออยู่ไหนอ่ะ
นี่หว่า
รอ
ไม่เฟียวก็ไม่เฟียวเท่าไหร่นี่หว่าลงมาดิสัตว์
รอมาเฟรน
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ปีเตอร์ดิพี่ป่ะปีเตอร์
ได้ยินนะพี่แลนเขียว
เออตู้กางเกงกูไม่มีมาหนึ่ง
เราเพื่อนเหรอหรือว่าไง
ไอ้ใครเป็นแบ็คมือไว้
ควักอะไรมึงควักอะไร
มีเรื่องเหรอ
เฮ้ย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 
ก็เยอะด้วย
มันเยอะ
ปีเตอร์เราต่อยตาย และเยอะด้วย
เยอะเหรอนี่ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยอ้าว
ตาย
เยอะด้วยครับ
งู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 
อย่างเยอะ
น้อง
จู
ไม่ผมว่าปีเตอร์น่าจะพาน่าจะเพลิน โอ้ยเหี้ยสนับปีเตอร์ต่อยแบบเดียวเลยอะ
ทำได้ไหม
เอาเข้ายังไงอ่ะอุ้มแล้วอ่ะ
F6 แล้วก็นำผู้ป่วยเข้าท้ายรถอันสุดท้ายอ่ะของเมนูแพทย์
นี่สนับแรงจริงเนี่ย สนับต่อยปีเตอร์แบบเดียวตายอะ
แล้วพี่ก็อุ้มไปหนึ่งเคสพี่
ไปเคสนึงด้วยครับ
อุ้มไปหนึ่งเคส
ไหนอ่ะไม่เห็นแล้วเลยค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ F6 แล้วก็อุ้ม
ไม่เห็นปีเตอร์เมื่อกี้เหรอ
กดอุ้ม F6 กดอุ้ม อ้าวมันวางอ่ะ
หมอหน้าโรงพยาบาลรอรับหลังรถด้วยนะครับ
โอ้ยมันไม่ลงวะ
หมอฉีดยาหน่อยครับ
อย่ามงให้อย่ามง
เอา
คุณอะ น้าก่อนเลย
ทำไม
เออ เหมือนเดิมนะที่ในหมอที่โรงพยาบาลนี้
อย่าลืมนะจ๊ะ
ฉีดยาไหมครับ
ยาปั๊มยาใหญ่
ไม่ฉีดครับไม่ฉีดครับ
โอเคครับ
ค่าปรับ
ขอบคุณครับหมอ
20,000
อ่าฉีดยาไหมคะ ฉีดยาไหมคะ
ฉีดยาไหมครับ
ฉีดไหมเอ่ย
ฉีดยาไหมครับ
ฉีดยาอยู่ใต้
โอเคครับ
ครับผม
อ่ะ
เออพี่ดูไว้พี่ดูไว้
นะ
ฉีดยาครับฉีด
โอ้โห ไม่เจอกันนาน
ไม่ได้เจอกันนานเลยครับฉีดยาอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเหรอคุณหมอร้องเพลงกันที
เหมือนเราจะเป็นหนี้กันอยู่20,000นะ
เลขอะไรครับ
นะจำได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยโทรศัพท์ผมหายด้วยอ่ะของจริง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ครับ เหมือนต้องไปกดตังค์ให้ครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวมันใส่บินมันหักออโต้อยู่แล้ว
โอเค
ก็ปรับมาใหม่ละโอเค ขอให้เล่นสนุก
โอ้ยสาธุ
<laughs> ขอให้เจอสักทีเจอสักที
ขอให้ได้ไล่เคสอุ้มกันดีกว่าอันนี้น่าสนุกกว่า
เออ
เจอครับ
โอเคโชคดีครับ
พี่ก๊อต
ครับ
เมื่อกี้หมอบอกว่ากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเหรอตอนหนอร้องเพลงตอนเที่ยง
ป้ารับหน่อยแรงเขียวป้า
ใช่เหรอหมอนะ
เออพี่ไม่มีที่ซื้อแบนเดด
นี่พวกมานอนอยู่บนโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ย
ไม่มีที่ซื้อแบนเดด
เขียวลายมังกรป้าพี่
สนับมันกี่ทีอ่ะพี่ผมโดนแป๊บเดียว
โอ้แป๊บเดียวเท่านั้นละน้องเจ็บ
มั้ง
เฮ้ย ถ้าผมตีอีกประมาณ50 ทีผมได้เลยแหละ
โอ้โหน้อง
ทำงานทันด้วยพี่ตอนเนี้ย
สภาพพวกเราพวกมึงทำได้
เอาไม่เอาคนอื่นเอาคนอื่นที่ไม่มีอาวุธให้ตีอย่างเดียว50 ทีนะน้อง นะเดี๋ยวถ้าสมมติเราขึ้น เราจะขึ้นสนับเราขึ้นอาวุธ
กูเจอไอ้ขาวเขียวขาวเขียวคุยนี่ปะ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับว่าไงครับ
ครับพี่
เรา
เยอะนะมันเยอะนะมันเยอะนะ
ไม่มีอะไรครับพี่
คนเดียวอ่ะ
อ๋อครับ
ครับ
อย่าเลยพี่มันมีวอ
อย่าลืมว่ามันยกวอได้นะ
เฮ้ยกูเจอสาวๆแก๊งเขียวเหมือนกันเมื่อกี้
ใช่ครับ
ไอ้เทสอยู่ไหนควาย
ดูร้านเปลี่ยนทรงผมเนี่ยป้าไม่มารับ
เดินไม่เป็น
เฮ้ยไอเทสซื้อ
ไม่เคยตั้งเลยวะ
ไอเทสซื้อหน่อยดี
ให้คีย์ไบนิ่งแล้วไป
ซื้อมาเหรียญมาหน่อยดิ
ได้
เจอกันที่ไหนอะ
ซื้อ8 อันนี้
โอ้ยจะเทไปไหนไอ้สัตว์เร็วๆนี่ไงแล้วรถไม่มีขวยรถกระบะ
ไม่ได้จะเทมัน
พี่โทนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเลย
เรียบร้อยค่ะ มาทำอะไรคะเนี่ย
อยู่ดีมาแล้วเหมือนเดินเข้าผิดซอยมาครับก็เลยมีเรื่อง
ฮะ
เดิน
มีเรื่อง
ใช่
อ้าว
มีต้อง
มีต้องตามแล้วเปล่า
ตามใครอ่ะ
เอาเพื่อนพี่ไง
ตามใครที่เอ่ยมีใครแบบว่าเนียนๆหรือเปล่า
ต้องพี่สนุกเกอร์แล้วแหละ
แล้วเราทำอะไรอ่ะเราทำอะไรอ่ะ
หนูก็มาเดินเล่นค่ะว่างๆมีอะไรทำ
เออแต่มีที่ซื้อแบนเดดที่ไหนบ้างอะตรงนั้น
โอ้โห
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
โอ้
มี2 อันเอาไหมพี่
แบนเอดต้องซื้อที่ตรงร้านค้าครับ หรือไม่ก็
อ๋อ
ไม่ก็ตลาดใต้โรงพยาบาลครับ
อ๋อต้องซื้อแถวนั้นใช่ไหมครับ
เอาของหมอไปก็ได้นะ
อ่ะได้ขอซื้อได้ไหมครับ
เพราะปกติราคาในร้านมันเท่าไหร่
ยุ่งเหรอ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
อ่ะคุณเอาไปเลยก็ได้ครับ
โอ้ยขอบคุณครับคุณหมอน่ารักจัง
เอาไปเลยครับหนูไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ
ทำไมคุณหมอน่ารักจังครับ
ไม่น่าใช่นะ
อันนี้ story แก๊งเหรอคะพี่หรือว่า
น่าตอนที่ประชาชนมั้ง
อ๋อเหรอคนเยอะยัง
คนไม่เยอะดูไหมคนไม่เยอะหรอก
มันไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใครมั่งอ่ะ ไม่ได้ใส่ชุดแก๊ง
อยากมีส่วนร่วมจังเลยครับ
โอ้โหไม่ได้เดี๋ยวเป็นแก๊งแล้วอีกแป๊บเดียว
ผมมาซื้อข้าวกิน
เราน่าจะต้องรวมกันก่อนแล้วก็อาจจะมีการนวดนิดหน่อยอะไรเงี้ย
พี่จะตีกันพี่บอกหมอก่อนได้ไหม
คนได้
แล้วผมยังไม่ได้ซื้อ
ก่อนได้ไหม
มานี่หน่อย
การบอกหมอก่อนได้ไหม
ถ้าตีกันบอกหมอก่อน บอกที่ไหนอะ
มันขาดแต่ไฟฟ้าเนี่ยมันรออยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย R32
เอาเบอร์หมอส่งข้อความมาได้ไหม
มันรุ่นเป็นเด็กกูไปหมดเลย
เบอร์หมอส่งข้อความมาผมได้ไหมล่ะ
ขโมยได้แล้วเดี๋ยวนี้
ตอนผมมี10 อันแบ่ง
ไม่ได้แต่บอกในทวิตก็ได้
งั้นไม่บอก
เอ้า แต่หมอจะได้เตรียมตัวไงถ้าจะตีกัน
ไม่บอก
เอ้า
แต่ก็ไม่คือไม่พิมพ์ทวิตนอกจากข้อความเท่านั้น <laughs> ยังไงครับคุณหมอ
เบอร์อะไร
1 3 3 3 4 3 5
1 3 3
3 4 3 5แล้วหมอชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อแมรี่
<laughs> โอเค
ขึ้นนะ
ขึ้นแต่ไม่มีโทรศัพท์นะโทรศัพท์หาย
อ้าว
เดี๋ยวน่าจะโดนจ้วงไปนิดหน่อยมั้ง
อย่าลืมซื้อใหม่นะ
หือ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้คุยกับหมอดิต้องซื้อ
ว่าไงสิ
โอ้ย
คือจะเดินออกมากันเหรอ
ซื้อเลยเนี่ย
ไปดิ
ต่อยให้เออซะดีบ้างแต่คนนั้นน่ะ
อ่ะ คือหมอพูด
เดินไปกลับไปเอารถไหมพี่
ไปดิกลับไปเขียวเลยพี่เดินกลับไปเขียวดิ
โอ้ยสวยลื่น
ขอสักขาหนู
เฉย
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
สวยลื่นครับเขาใส่
คุณหมอฉีดน้ำหอมอะไรครับเนี่ยโหหอมมากเลยอะ
ไปรถกระบะกูปะล่ะ
แมรี่รู้เรื่องไหมครับชื่อแมรี่
ไปรถกระบะป่ะ
แล้วก็แบบไหน
สงสัยต้องใช้สูตรว่ะหมัดเอ็น
มันเอ็นเหรอมันเอ็นเหรอ
ต้องหมัดเอ็นแล้วล่ะ
แต่เมื่อกี้สนับต่อยปีเตอร์แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ
พี่ชายให้ไปส่งไหมครับ
ผมยังไม่ทันได้ปั๊มยาเลยอ่ะ
พี่ชายให้ผมไปส่งไหม
ให้ไปส่งไหมคะ
มันน่าเล่นไหมมัน
อ๋อลงมาดีกว่าครับ
ไม่มีเอดี
น่าจะส่งง่ายกว่า
ไปเจมี่ไป
ไปไหนครับพี่
ไอ้พวกพี่ชายแผนนี้กูจำขึ้นใจบอกก่อน
มันบอกว่าเขาอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลอ่ะเสียงเด็กๆ
ไปส่งวะ
ใช่เหรอ
เสียงจิ๋วๆอ่ะ
สีรถไม่น่ากินอย่างวะ
ไปส่งวะคะไปส่งวะคะ
ไปส่งครับลงมาหน่อยสิครับลงมารับหน่อย
ขึ้นมาบนฝากระโปรงเลยค่ะ
ลงมารับ
อุ้มหน่อยได้ไหมครับอุ้มหน่อยได้ไหมครับ
อุ้มหน่อยได้ไหมครับ
ผมไม่ต้องห่วง
อุ้มหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ขึ้นมาบนฝากระโปรงเลยขึ้นมาบนฝากระโปรง
ลงมารับหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ให้ไปรับไหมล่ะ
ไม่ดีมั้งคะ
กูเดินแล้วกูเดินไปหาแม่งแล้วนะ
ลงมารับหน่อย
ไปเลยไปเลยจู้ไปเลยจู้
เราเดินพร้อมกันหน่อยไหมพี่เราเดินไม่ค่อยพร้อม
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
มันไม่ตกนะนี่
เฮ้ยพี่ลองเอาไม้เบสตีหัวดูดิ
เออว่ะน่าจะตาย
ลองดูดิน่าตายอะ
ใครวิ่งมาคนเดียวอ่ะ
พี่เองน้อง
โอเคพี่
ใครมีวุฒิบ้างพี่มีลุงอ่ะ มีลุงกับพี่โทนี่
เฮียใครเก่ากว่าเพื่อนกูวะ
มีผมด้วย
เฮ้ย
ไอ้ปอไอ้ปอกูโดนไอ้ปอ
ปอไหน
พี่
พี่
ปอไหน
โอ้โหว่า
มันไม่ไหวกับเราหรอก
ไม่ก็ว่าเดี๋ยวทุกอย่างเปลี่ยนเดี๋ยวเราดูนะ
เกมเปลี่ยนเหรอ เมื่อกี้เขาเยอะปะ
หนูกดตั้งเก็บรถก่อนพี่
เมื่อกี้ฝั่งนู้นเยอะกว่าเรา
เดี๋ยวตื่นมาทุกอย่างหายหมดเลย มันเอาเกลี้ยง
เออว่ะผมลืมฝากของนี่หว่าเฮียละ
เฮ้ยไอ้มันมีแก๊งเขียวๆอ่ะ มันมาขับรถอยู่นั่นน่ะหน้าแลนเขียว
นั่นแหละนั่นแหละ
พี่รอเลยพี่รอเลย
มึงรอไปยืนรอเนียนเลยมึงยืนรอเนียนเลย พวกกูไปเสิร์ฟมันแล้วมึง นี่รถมึงปะเนี่ยพวกปิ๊งเนี่ย
กูเอง
เนียนเลยเหรอ
นะ
พวกเราทุกคนน่ารักหมดอะรถอะ
พี่นี่พวกมันปะเนี่ย
ไม่ใช่ของมันสีเขียว
เรียกเขาเลยที่เกี่ยวเหมือนกันด้วย
น่าจะแบบมาดู
เฮียเยอะจัง
มาถึงเราเหรอเทส
มันน่ะดิ
เฮ้ยพี่นี่มันกดสเปคบาร์ค้างไม่ใช่ปะ
เลยอะ
เออไม่ได้ป่าวพี่
กดได้กดได้
ย้ำอีกรอบนึงเรามีเรื่องกับสูตรเขียวนะที่ข้างหลังมัน AB อะไร
สองคนนี้ใครอ่ะ
พี่ตีผมจำได้
โอเคพี่
AB normal ปะ
ไม่เดินเท่กว่า
อันนั้นกวาง AB normal หรือเปล่า
นี่ปกตินี่ไม่นี่ปกตินี่วิ่งไปได้ถึงแล้วนะแต่เดินเท่กว่า เดิน
จริงพี่
เน้นชัวร์เน้นชัวร์
เข้าเยอะป่าวะพี่
ไม่ถ้าวิ่งเนี่ยมันมีคนแบบถึงเล่นใจก่อน
นู่นไงมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไหนอะแก๊งมึงอะไอ้สัตว์
เชี่ยแม่งเยอะดีว่ะ
ไม่ไม่ลงรถเลย
กวาวแล้วเอาดิ
ต้องรอ
มันยังไม่ลงเลยพี่
ให้พี่ให้หมัดเปล่าเปิดให้ก่อนเปล่า
เออเรียกให้มันเล่นก่อนก็ได้นะ
พี่มี5เองอ่ะ
มีอยู่3เอง
เดี๋ยวมันรถตูดเปื่อยแล้วมั้ง
ก็ DC2 เนี่ยเห็นนะ DC2 สีเขียว
มาเตะลงรถได้ปะ
ตูดเปื่อยแล้วมั้งอยู่แต่บนรถอ่ะ ไหนแก๊งมึงอ่ะไปเรียกมาดิแก๊งมึงอ่ะ
มันสดไม่จริงนี่หว่าเด็กพวกเนี้ย
พี่ครับผมมาแล้วครับพี่ไม่ต้องมาส่ง
อ๋อนี่ผู้หญิง
แต่ว่าแต่พี่จะลงรถมาหรือเปล่า
ผู้หญิงมึงตะล่อมหญิงเด่นเนี่ยชมพูอ่ะไอ้เซเว่นอ่ะ
ได้เปล่าผมเสียทรงหมดแล้ว
มีที่นั่งให้ด้วยคนไหมครับนั่งตกเกียร์ได้ไหม
นั่งเลยครับลองนั่งดูเลยครับ
ไอ
เอา
ไอ้เฮีย32เขาเล็งกูอ่ะเขามาจอดรอกูอยู่น่ะ
ตีกันเองครับ
รอแม่งลงอยู่เฮีย
เครียด
นั่งได้เหรอ
เครียดเครียดเครียด
พี่มารับกูด้วยเพื่อน
เครียดเนี่ยไม่หล่นไม่หล่น
รถคันนี้แหละที่ผมอุ้มเกือบคันนี้แหละ
พี่โทรแบนเน็ตพี่
ไอ้เดี๋ยวโดนโอ้ถ้าโดน
อันนี้พี่เปิดได้ลูกเท่าไหร่
กูตี
ฮะ
เอา
อุ้ย
ยืมรถหน่อยยืมรถหน่อย
ได้ครับได้ให้ผมไปส่งไหมหรือว่าพี่
ไอ้เหี้ยเต็มหัวเลย ไม่ต้องเดี๋ยวฉีดยาไปแป๊บเดียว โอ้น้องเลิฟกู หมอครับ ฉีดยาเลยครับหมอ
แล้วก็รถจอดให้หมอฝั่งนู้นได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
บางทีอ่ะ บางทีกรรมอ่ะมันก็มาในรูปแบบพี่ชายแหละ อ่ะคำครับ
ฉีดยาไหมคะ
ฉีดครับ
พี่มีแกงไหม
ไม่มีครับ
โอเคค่ะแป๊บนึง
เนี่ยถอยลึกเกิน
ให้มันไปตายคนเดียวเรื่องมันเนี่ย
บางทีกรรม
มันให้มันมายุ่งทำไม
บางทีกรรมมันก็มาในรูปแบบผู้ชายปะ
เอาต้องตีมันทิ้งเหมือนกันปะไอชุดน้ำเงินอ่ะ
คือใครอ่ะเธอเหมือนอ่ะ
มันอยู่มันบอกว่าแต่มันช่วยอะไรก็ไม่รู้
ไม่ก็บอกไปเลยว่าก็ไม่เกี่ยว เดี๋ยวไม่พูดเองก็ได้ไม่พูดอ่ะ
มันออกไปแล้วชุดน้ำเงิน
มันเยอะดีว่ะ
พี่เลี้ยวขวามาพี่เลี้ยวขวามากลับมา
เออพี่ก้อนหลังข้างหลังเพื่อนอยู่หลังพี่เพื่อนเราอยู่หลังพี่ครับ
เอาไปเฮียกูหมันวะ
เข้าเดี๋ยวพี่เข้าได้เข้านะ
เอาดิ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 
มาแล้ว
ขัดไม้ให้นะ
พี่ไม่ได้รอพี่
พี่บิน
จังหวะนี้นะฮะจังหวะนี้นะครับ
พี่โทนี่เดินไม้เข้า สวยพี่ โทษเดี๋ยวพี่ติ๊บ ยืนให้บูทยืนให้บูทยืนให้บูท
เอ็มเทส
ตายไปตัวนึงเหลือตัวนึง พี่ไปตีต่อเดี๋ยวช่วย
เอาดิเดี๋ยว โอ้ย ตายแน่ฮะ ใจเย็นนะครับไปจังหวะหน่อย
ตัดไหมพี่
พี่เอาสนามผู้หญิงก่อนได้ปะมันต่อยขัดวะ
พี่โทมานี่
พี่โท
หลังเข้า
ได้หนูพี่โจต่อยหนูรอให้พี่โทบุตร สวยพี่
ตายแล้วเนี่ย damage ไม่พอ
เอาหน่อยครับพี่ช้าหน่อยครับ
ได้แค่นี้นะครับ เราไม่มีของไง เราปั๊มเป็นเดทเขาปั๊มเพน เราเป็นคนละแบบนี้แหละ หมดดิ
อ้า จ้าคนมาเร็วอ่ะไอ้สัตว์ รู้สึกดีเป็นบ้า ที่เอาเพื่อนมาโรงพยาบาลไป
อืม
อุ้ยได้รถ
นี่แหละพวกเรา
รถใครไม่รู้ มึงรอก่อนแล้วกันไปตีน้อง
ไปสวัสดีครับ
เข็มเล็กเข็มใหญ่คะ
ขออนุญาตใส่บิลครับ
ไม่อนุญาตได้ไหม
ไม่ได้
กลับมาอีกแล้วกลับมาไว
พี่มาโรงพยาบาลบ่อยจัง
ๆใช้ซื้อเพลงมาให้หน่อยดีเดี๋ยวแต่จ่ายตังค์ทีเดียวก็ได้ เอ้ยซื้อไอ้ bandage อะ
อะไรนะ
bandage อะ
แม่เอกเนี่ยซื้อโตกระดาษข้างหน้าโรงพยาบาล
ก็ซื้อให้หน่อยได้ไหมอะ
ซื้อให้หน่อย
ใช่เดี๋ยวมาจ่ายทีเดียวก็ได้ คือไม่มีเวลาซื้ออะ
อัน
ตอนนี้ขาดอีก6 อัน ฉีดยาได้ครับ
ไหมโอเคค่ะ
อุ้มกดตัวอะไรวะ ลืม
F5 ไม่ได้เราหมอมาเอาอ่ะ เยี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมหลุด
เรียบร้อย
หนูลืมหนูจอดรถไว้หน้าโรงพยาบาลแล้วรถมันก็ลงไปแล้วนี่หว่า
ต้องรอโรงพยาบาลเหรอ
พี่ราเมงเอา
อุ้มไปหน่อยได้ไหมเคสนี้ขอบคุณครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บอกให้อุ้มเคสน้องไป แล้วซื้อ bandage ที่ไหนฮะซื้อให้หน่อยได้ไหม
ซื้อแบนเดด เอองั้นพี่ไปกับหนูไหม
ได้
ได้หนูเบิกแล้วก่อน
เดี๋ยวตั้งสติได้ใช่ปะเรายึดแลนเขียวเลย ไม่มีตังค์อ่ะ
ซื้อตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้กดตังค์มา
หนูก็ไม่ได้กดเหมือนกัน เราไปกดตังค์ก่อน
ได้
ได้ เฮ้ยเยอะอะ
รับเคสก่อนรับเคสก่อนดีกว่ารับเคสก่อนรับเคสก่อน
อุ้มซ้าย F6 อุ้มเอา
ไปเดี๋ยวมันเท่าไหร่วะ
พี่ยอมครับ มีแก๊งมาครับ โอเคครับ
500
และศพสุดท้าย
นะครับ
ย้ายป่ะครับ
ไม่ครับ
ตื่นมาเล่น
ก็ไม่เท่าไหร่ พี่กดมาแล้วพี่กดมาแล้วไม่ต้องกด
เราฉีดยาไหมพี่ หรือนอน นอนดีกว่า
พี่เดี๋ยวครับ
แล้วเราชนะเหรอเมื่อกี้
ก็ลดได้แล้วปะ
พี่ติ๊บพี่
ครับ
sorry
เราชนะเหรอเราชนะเหรอ
เอาปีเตอร์ตีเหรอไม่รู้นึกว่าเขาตีนะ
เต็มเต็มหัว
ใช่เหรอ
ตอนวิ่งกลับแลนเขียวแล้ว
เราต้องไปซื้อเพน
พี่อยู่ไหนกันอ่ะพี่อยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลน้อง
เดี๋ยวไปหา
อ่ะ
โจอย่าเงียบดิน้องโจอย่าเงียบดิน้อง
ให้หนูไปส่งไหน
โรงพยาบาลก็ได้ครับเพื่อนเพื่อนอยู่โรงพยาบาล
โอเคค่ะ
อบอุ่นนะพี่
น้ำไม่ไปทักทายเขาอ่ะนะ
ครับหมอ
ครับ
สวนสนับเหรอ <laughs> แรงเกิน
แปลกกลุ่มนะ
อันนี้เพื่อนเขานี่ใช่ไหมนอนอยู่บนเตียงสวัสดีครับ สวัสดีครับสุรอ เขาเหมือนปะแต่เขาน่าจะเหมือนนะเขานอนก่อนกูอีกเขายังไม่รู้
ไม่เขาไม่มีค่ามั้ง เราไม่มีค่ามันพอคุยกับเขามั้ง ไม่ใส่สูทไง เขาคุยกับคนใส่สูทเท่านั้นหรือเปล่า
ชี้อ่ะ
เขาอยู่คนเดียวเขาไม่พูดหรอกพี่
เดี๋ยวไปซื้อผ้าพันเผลอก่อนเดี๋ยวมา
เป็นแผลหรือเปล่า
เจอที่ไหนเจอที่ไหน
วางก็ได้พี่